ครับวันนี้มา นำเสนอ isuzu d max Direct ปี 2004 ครับ เครื่อง 2500 turbo ครับ รถมือเดียวป้ายแดงครับ สภาพสีสันรอบคันสวยครับ 90% ครับ มีตำหนิเล็กๆน้อยๆครับ ตำหนิเล็กๆน้อยๆตามอายุใช้งานครับ ฟิล์มติดให้ใหม่รอบคันครับ ภาษีปี 67 ครับ มีนา 67 รถวิ่ง 200,000 กว่าครับ เครื่องดีครับ รถวิ่งทางไกลได้สบาย เครื่องดีคัสซีสวยครับ ยางดีครับ ยางดี4เส้น กระบะแม็กไลเนอร์ที่สวยครับ รถบางๆครับ รถบางรอบคันครับ ท้ายเดิมหน้าเดิมครับ บางรอบคันครับ แม็กไลเนอร์ที่สวย หลังคาสวยครับ ยางขอบประตูสวยๆรถไม่ช้ำครับ ภายในเบาะไม่ขาดครับ แผงประตูสวยครับ ผ้าหลังคา มาชมห้องเครื่องครับ สติกเกอร์อยู่ครบครับ โรงงาน เพจเดิมครับ เพจเดิมหมุดไม่เคยแกะ เครื่องดีครับ มาฟังเสียงเครื่องครับ ตัดทีเดียวติดครับ เครื่องดีครับ เครื่องไม่ไอครับ น้ำไม่ดันครับ รถวิ่งทางไกลกันความร้อนได้อยู่ สติ๊กเกอร์อยู่ เครื่องเล่น MP3 ครับ แอร์เย็นฉ่ำ แอร์ฉ่ำเลยครับ เครื่องเล่น MP3 ราคาเปิดไว้ 169,000 ครับ สนใจโทร 096-643-1757 ครับ ขอบคุณครับ